พืชต้องอาศัยสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติที่สมดุลเป็นปัจจัยหลักในการเจริญเติบโต ซึ่งประกอบไปด้วย แสงสว่าง เป็นแหล่งพลังงานในกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืช อากาศ ออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์ อุณหภูมิ มีผลต่อกระบวนการทางชีวเคมีภายในเซลล์ ความชื้น หรือน้ำ มีความจำเป็นในการเจริญเติบโต ธาตุอาหาร พืชจำเป็นต้องใช้ในการเจริญเติบโต แต่ในปัจจุบันสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติมีการเปลี่ยนแปลงจนเกิดความไม่สมดุล อันมีสาเหตุมาจากสภาวะทางธรรมชาติและการกระทำของมนุษย์ ซึ่งทำให้ความอุดมสมบูรณ์ของพื้นดินที่เคยเต็มไปด้วยแร่ธาตุ ธาตุอาหารที่สำคัญต่อพืชเริ่มลดน้อยลง จนขาดความสมบูรณ์ เกษตรกรจึงหันมาใช้ปุ๋ยและสารเคมีเพิ่มธาตุอาหารให้ดิน เพื่อพืชจะได้นำธาตุอาหารเหล่านั้นไปใช้ แต่ก็ไม่สามารถรักษาความอุดมสมบูรณ์ให้กับพืชไว้ได้ อันมีสาเหตุมาจากการใช้ปุ๋ยเคมีสะสมอย่างต่อเนื่อง ทำให้โครงสร้างของดินมีการเปลี่ยนแปลงไปจนดินมีสภาพเป็นกรดและแข็งแห้ง จุลินทรีย์ในดินที่เป็นประโยชน์ต่อพืชก็ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ ความสามารถในการหาอาหารของพืชก็ลดลง ทำให้พืชไม่สามารถเจริญเติบโตต่อไปได้ ส่งผลให้พืชต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม โดยการทิ้งผล ทิ้งใบ ลดการคายน้ำ แต่ก็ไม่สามารถอยู่ต่อไปได้กระทั่งล้มตายลงในที่สุด ในขณะเดียวกันปุ๋ยเคมียังทิ้งสารเคมีตกค้างสะสมอยู่ในดิน และก่อให้เกิดโรคกับพืชและอันตรายต่อเกษตรกร ธาตุอาหารที่สำคัญที่พืชจำเป็นต้องใช้ในการเจริญเติบโต โดยแบ่งธาตุอาหารที่ได้มาจากน้ำและอากาศ ประกอบด้วย คาร์บอน ไฮโดรเจน และออกซิเจน ซึ่งเป็นส่วนประกอบของเนื้อเยื่อพืช เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของต้นพืช และธาตุอาหารที่ได้มาจากดิน มีกลุ่มของธาตุหลักที่มีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม กลุ่มธาตุอาหารรองที่มีแคลเซียม แมกนีเซียม และซัลเฟอร์ และสุดท้ายเป็นกลุ่มของจุลธาตุ ประกอบด้วยธาตุแมงกานีส เหล็ก โบรอน สังกะสี ทองแดง โมลิบดีนัม คลอรีน และนิกเกิล ซึ่งธาตุทั้งหมดที่กล่าวมาจำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการให้ผลผลิตของพืช แต่เมื่อพิจารณาถึงรูปแบบของธาตุอาหารที่พืชนำไปใช้ จะพบว่ามีจำนวนกลุ่มธาตุอาหารหลักสามธาตุ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ได้แก่ ไฮโดรเจน หกเปอร์เซ็นต์ คาร์บอน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกซิเจน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลุ่มธาตุอาหารรองสามธาตุ สามเปอร์เซ็นต์ ได้แก่ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม กลุ่มธาตุอาหารเสริม สามเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่า คาร์บอนเป็นองค์ประกอบสำคัญของพืช คาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศถูกพืชนำมาเปลี่ยนแปลงเป็นสารอินทรีย์ที่มีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบในพืช โดยกระบวนการการสังเคราะห์ด้วยแสงมีอยู่ในพืชสูงถึงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Smatrix นวัตกรรมอาหารเสริมสำหรับพืช มีคาร์บอนสูง เป็นประโยชน์ต่อกระบวนการการเจริญเติบโตของพืช และการให้ผลผลิตของพืช สกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้ Smatrix ทางเลือกใหม่ของเกษตรกร คุณสมบัติเด่นของ Smatrix สูตรหนึ่ง นวัตกรรมอาหารเสริมของพืช ด้วยนวัตกรรมสารอินทรีย์อนุภาค Organic Carbon Compound ขนาดเล็กระดับโมเลกุล ซึมผ่านเข้าสู่เนื้อเยื่อของพืชทางใบ ทางลำต้น และทางราก พืชสามารถนำสารอาหารไปใช้ได้ทันที ช่วยลัดวงจรการทำงานของพืช ทดแทนปุ๋ยอินทรีย์ ช่วยทำให้การเจริญเติบโตของพืชเป็นไปอย่างต่อเนื่องและสมดุล เสริมการเจริญเติบโตทางราก ลำต้น ใบ และผล ให้ตั้งตัวและแตกกอได้เร็วขึ้น ช่วยเสริมสร้างขบวนการสร้างคลอโรฟิลล์ในพืช ช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ในดินที่เป็นประโยชน์ต่อพืชหลัก ฟื้นฟูโครงสร้างของดินที่เสียหายจากปุ๋ยเคมีให้กลับมาร่วนซุยและสามารถอุ้มน้ำได้ดี และทำให้พืชทนต่อสภาวะแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมได้ดียิ่งขึ้น ช่วยปรับสภาพความเป็นกรดด่างของน้ำและแรงตึงผิวน้ำ กระตุ้นการงอกของเมล็ดพันธุ์ ท่อนพันธุ์ ทำให้ต้นกล้าสมบูรณ์ ระบบรากพืชแข็งแรง คุณสมบัติเด่นของ Smatrix สูตร สอง นวัตกรรมสารอินทรีย์สำหรับพืชสารอินทรีย์เข้มข้น Concentrate Organic Carbon Compound Matrix อนุภาคโมเลกุลขนาดเล็ก ซึมผ่านเข้าสู่ลำต้นได้โดยตรง พร้อมธาตุอาหารหลักที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช ใช้ทดแทนปุ๋ยเคมีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Smatrix ใช้ฉีดพ่นเข้าสู่เซลล์พืชได้อย่างรวดเร็ว ซึมผ่านลำต้นของพืชได้ ไม่ต้องอาศัยเพียงทางรากและทางใบเท่านั้น Smatrix ให้พลังงานสู่พืชเพื่อการขยายการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง เพราะสามารถให้พลังงานโดยตรงต่อเซลล์ พืชนำไปใช้ได้ทันที Smatrix เป็นสารตั้งต้นของพืชในการสร้างเนื้อเยื่อผลผลิตของพืช ทำให้พืชมีผลดกขึ้น เพิ่มผลผลิตได้มากขึ้น Smatrix ใช้ได้กับพืชทุกชนิด ทุกระยะการเจริญเติบโต คุณสมบัติเด่นของ Smatrix สูตร สาม นวัตกรรมสารอินทรีย์พิเศษเสริมภูมิคุ้มกันพืช Organic Plant Disease Inhibitor สารอินทรีย์พิเศษชนิดเข้มข้น เสริมภูมิคุ้มกันของพืชให้แข็งแรง ป้องกัน ต่อต้านและยับยั้งโรคของพืชที่เกิดจากเชื้อรา แบคทีเรีย และไวรัส ด้วยกระบวนการทำงานของ Smatrix สูตร สาม พืชที่เป็นโรคอยู่แล้ว Smatrix สูตร สาม จะเข้าไปควบคุมไม่ให้เชื้อโรคกระจายไปยังส่วนอื่นของพืช และโรคจะค่อยๆหายไป สำหรับพืชที่ไม่มีอาการของโรค เมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ Smatrix สูตร สาม จะช่วยป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่ลำต้นของพืชได้ และเสริมภูมิคุ้มกันในพืชให้แข็งแรง Smatrix สูตร สาม ช่วยขจัดปัญหาโรคพืช เช่น ใบจุดสีน้ำตาล ราแป้ง โรคแคนเกอร์ โรคโคนเน่า โรคช่อดอกแห้ง โรคดอกจุดใบจุด โรคดอกสนิมในกล้วยไม้ โรคเน่าคอรวง โรคเน่า โรคใบจุด โรคใบไหม้ โรคเมล็ดด่าง โรครากเน่า โรคราดำ โรคแอนแทรคโนส เมื่อเกษตรกรใช้ Smatrix สาม เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง จะช่วยลดปัญหาของโรคพืช ทำให้พืชเจริญเติบโตได้อย่างปกติ และให้ผลผลิตที่ดีแก่เกษตรกร เหมาะสำหรับพืชทุกชนิด ทุกช่วงวัย ปลอดภัยต่อผู้ใช้และสิ่งแวดล้อม Smatrix สามารถใช้ร่วมกับสารเคมีทางการเกษตรได้ทุกชนิด สำหรับการขนย้าย Smatrix ถูกออกแบบมาเพื่อให้สะดวกต่อการขนย้ายและสบายต่อการหยิบจับ Smatrix กับวิธีการใช้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ด้วยปริมาณเพียงแค่ สิบถึงยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร สำหรับพืชทุกชนิดใช้ทุก เจ็ด วัน พืชก็จะเจริญเติบโตอย่างเห็นได้ชัด สำหรับพืชผักใช้ทุก สิบ วัน สำหรับพืชไร่ใช้ทุก สิบห้า วัน สำหรับไม้ผลใช้ทุก สามสิบ วัน คุณสมบัติเด่นของ Smatrix สูตรสี่ นวัตกรรมสารอินทรีย์พิเศษยับยั้งและป้องกันแมลงศัตรูพืช ด้วยอนุภาคระดับโมเลกุลที่มีขนาดเล็ก ที่มีอนุพันธ์โทฟอรอลของวิตามิน อี เข้าไปเคลือบผิวของไข่แมลง ทำให้อากาศไม่สามารถผ่านเข้าออกได้ ไข่แมลงจึงฝ่อและไม่สามารถฟักออกมาเป็นตัว ทำลายระบบทางเดินหายใจของแมลงและทำให้แมลงตายไปในที่สุด ในขณะเดียวกัน ด้วยอนุภาคสารสกัดชนิดพิเศษ เมื่อฉีดพ่น Smatrix สูตรสี่ ครอบคลุมต้นพืช แมลงศัตรูพืชที่มากัดกินต้นพืช หรือดูดน้ำเลี้ยงพืช จะมีอาการกรามค้าง ไม่สามารถกินอาหารได้และตายไปในที่สุด อัตราการใช้ พืชไร่ นาข้าว ไม้ผล พืชผัก ไม้ดอกไม้ประดับ ใช้ Smatrix สูตร สี่ สิบถึงยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ผสมเข้ากัน ความถี่ในการใช้ขึ้นอยู่กับการระบาดของแมลง ควรฉีดต่อเนื่องอย่างน้อย สองถึงสาม ครั้ง เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุด ควรใช้ร่วมกับ Smatrix สูตร หนึ่ง สูตร สอง และสูตร สาม เมื่อใช้ Smatrix สูตร สี่ เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง จะช่วยลดปัญหาของแมลงศัตรูพืช ทำให้พืชเจริญเติบโตได้อย่างปกติ พร้อมทั้งเคลือบถนอมผิวของใบและผลิตผลให้สวยเงางาม สร้างคุณภาพผลผลิตที่ดีแก่เกษตรกร เหมาะสำหรับพืชทุกชนิดทุกช่วงอายุของพืช และมีความปลอดภัยต่อผู้ใช้และสิ่งแวดล้อม Smatrix นวัตกรรมอาหารเสริมสำหรับพืช สกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากพืชจะได้ประโยชน์โดยตรงแล้ว เมื่อดินได้รับการบำบัดให้มีสภาพความสมบูรณ์มากขึ้นพร้อมไปด้วย พืชที่ปลูก ไม่ว่าจะเป็นชนิดใดก็จะสามารถให้ผลผลิตที่ดีและมีความปลอดภัย ทั้งต่อตัวผู้บริโภคและเกษตรกรเอง นี่จึงเป็นความยั่งยืนที่แท้จริง S-Nature เล็งเห็นความสำคัญนี้จึงได้ผลิต Smatrix ขึ้นเพื่อให้มาช่วยบรรเทาปัญหาของเกษตรกรที่ไม่ต้องทนต่อสารเคมีอันตรายต่างๆอีกต่อไป เมื่อเกษตรกรใช้ Smatrix ดินก็จะค่อยๆกลับมาอุดมสมบูรณ์ ทำให้ลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยเคมีต่างๆลง ผลผลิตที่ได้ก็มีปริมาณที่มากขึ้น ทำให้พี่น้องเกษตรกรมีรายได้เพิ่มมากขึ้น S-Nature มุ่งหวังที่จะให้รอยยิ้มและความสุขของพี่น้องเกษตรกรกลับคืนมาอีกครั้ง และหวังจะเห็นชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรที่ดีขึ้นต่อไปในอนาคต